19 ข้อคิดสตุกกระทุ้งสติก่อนที่จะพักผ่อนนอนหลับในคืนนี้ สำหรับ คลิปนี้นะครับ สามารถจะฟังก่อนนอนหรือว่าจะฟังเวลาไหนก็ได้ ซึ่งแต่ละข้อคิดนั้นก็ คงจะทำให้คุณได้อะไรดีๆ มาเริ่มที่ข้อคิดอันแรกที่จะมากระทุ้งเตือนสติ บอกว่า ทุกคนนั้นต่างเคยมีวันที่ท้อ มีวันที่เหนื่อย บางครั้งก็ไม่อยากทำอะไร เรื่องบางเรื่องก็ทำให้ผิดหวังท้อแท้หมดกำลังใจ ข้อคิดที่2บอกว่า วันนี้เป็นทุกข์ วันหน้ามีสุข วันนี้อาจติดขัด วันหน้าก็อาจราบรื่น ขออย่าละทิ้งความพยายาม ขอให้ทุกชีวิตโชคดีบรรลุภารกิจที่หวังไว้ทุกประการ มาถึงข้อคิดที่3เตือนสติบอกว่า อย่าตึงจนเกินไป อย่าหย่อนจนขาดระเบียบพอดี ให้พองาม พอทำก็พอดี เราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ไม่ใช่จักรวาลเป็นของเรา ข้อคิดที่4บอกว่า แม้จะมีสายตามองได้ไกลแค่ไหน ก็ไม่สามารถมองเห็นคิ้วของตนเองได้ คนวิสัยทัศน์ยาวไกล มักจะลืมมองสิ่งใกล้ตัว อันนี้นะครับ ชัดเจนเลยทีเดียว ข้อคิดที่5ทบทวนตัวเองผิดพลาดผิดอะไรบ้าง พลาดอะไรบ้าง แก้ไขปรับปรุงตัวเอง และรีบให้อภัยตัวเอง ถ้าผิดกับคนอื่น ก็รีบให้อภัยเขา สำคัญมากครับการให้อภัยตัวเองหรือให้คนอื่น บางคนก็ยังติด อยู่ในวังวน บ่วงกรรม อยู่กับความผิดพลาด แล้วก็ไม่ยอมปรับปรุงตัวเองสักที ควรจะรีบให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยเขานะครับ ถ้าเกิดว่า เกิดความผิดพลาดขึ้น มาถึงข้อที่6กันบ้าง ฝนมันจะตกใครจะไปห้ามได้ ตกลงมาก็เปียกจะโวยวายทำไม นิ่งๆซะ เดี๋ยวมันก็ตัวแห้งเอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นมา มันจะเกิดมันก็เกิด และทั้ง6ข้อคิดนี้มาจากคุณ เป็นข้อคิดจากคุณสุวิไลบุญชีวาพร มาถึงข้อคิดที่7น่าสนใจทีเดียวบอกว่า ความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องส่งเสียงคำราม บางครั้งความกล้าหาญก็เป็นแค่เสียงกระซิบเบาๆว่าไม่เป็นไร พรุ่งนี้ลองใหม่นะ เป็นข้อคิดจาก ผู้ใช้ จากนิรนามคือไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีการลงชื่อผู้เขียนข้อคิดนี้อย่างชัดเจน มาถึงข้อคิดที่8บอกว่าความกล้าที่จะบอกว่าไม่ และความพิถีพิถันในการเอ่ยคำว่าใช่ เป็นที่มาของความสำเร็จในชีวิต ข้อคิดนี้โดยหนุ่มเมืองจันทร์ ข้อคิด มาถึงข้อคิดที่8นะครับชีวิตเราไม่ได้ถูกกำหนดให้ได้รับชีวิตที่ดีหรือชีวิตที่แย่ เราแค่ได้รับชีวิต มันขึ้นอยู่กับเราเองที่จะทำให้ชีวิตดีหรือแย่ มาถึงข้อคิดที่9ว่า ฉันไม่ได้แก้ปัญหาฉันเพียงแค่แก้ไขวิธีคิดของฉันแล้วหลังจากนั้นปัญหามันก็แก้ไขตัวของมันเองข้อคิดจากลุยส์ เอล เฮย์ ข้อคิดที่10ปรับปรุงตนให้เหมาะสมกับธรรมชาติไม่ทำตัวสูงโดดเด่นจนคนเขาอิจฉาและไม่ทำตัวไร้ค่าจนเขาคิดขจัดทำลายจากอัชรา กลิ่นสุวรรณ ข้อคิดที่11มีคนสองประเภทในโลกนี้ก็คือผู้ให้และผู้รับ ผู้รับอาจจะได้กินดีกว่าแต่ผู้ให้นั้นนอนหลับสบายกว่าจากมาโลโทมัส ข้อคิดที่12เรามักไม่ค่อยเรียนรู้จากความผิดพลาดครั้งแรกหรือครั้งที่2 3แต่เราจะเรียนรู้จริงๆเมื่อเหลือเพียงโอกาสครั้งสุดท้ายจริงนะครับ เราทำพลาดบ่อยแต่ว่าถ้ามันเป็นโอกาสเดียวโอกาสสุดท้ายเนี่ย คุณจะเรียนรู้แล้วก็จำมันจริงๆจากเบสโคเอต ข้อคิดที่13เราคุ้นเคยกับกิเลส3ตัวคือโลภะโทสะและโมหะ ที่จริงยังมีกิเลสอีกชุดหนึ่ง3ตัวเหมือนกันก็คือตัณหามานะและทิฏฐิแต่กิเลสชุดนี้คนไทยรู้จักน้อยกว่า มาดูว่า3ตัวอันใหม่นี้มีอะไรกันบ้าง ยึดติดคิดว่ามีตัวกูนั่นคือทิฏฐิ อยากได้มาเป็นของกูนั่นคือตัณหาและอยากเด่นอยากดังให้รู้ว่านี่ กูนะ นี่คือมานะ ข้อคิดนี้จากพระไพศาลวิสาโล มาถึงข้อคิดที่14เราทุกคนต่างเป็นทางผ่านของกันและกันเท่านั้นไม่มีใครเป็นของใครเป็นคนที่จะอยู่กับเราตลอดไปได้ทั้งนั้น เราอยู่กับคนหลายพันคนทั้งชีวิตเราอยู่กับบางคนตลอดชีวิตแต่สุดท้ายเราก็เกิดคนเดียวและตายคนเดียวข้อคิดนี้โดยมินเค ข้อคิดที่15ศัตรูมีอันตรายไม่เท่าจิตของตัวเองเพราะศัตรูนั้นฆ่าเราได้ครั้งเดียวแต่จิตเราฆ่าตัวเองตายทั้งเป็นได้ไม่จบสิ้น แถมอยู่กับเราทุกลมหายใจนี่สำคัญมากนะครับที่ว่าศัตรูมีอันตรายไม่เท่ากับจิตของตัวเอง จิตของเราเองนั้นถือว่าเป็นศัตรูที่ อันตรายมากๆข้อคิดที่16เรามักมีสติในเรื่องของคนอื่นแต่มักเสียสติในเรื่องของตัวเองจาก ข้อคิดนี้จากดีเจพี่อ้อย ข้อคิดที่ 17 สิ่งที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ก็คือความจริงใจเอื้ออาทรปรารถนาดี การแก้ปัญหาใดๆหากใช้แต่เหตุผลอย่างเดียว ย่อมยากจะสำเร็จได้ข้อคิดนี้จากพระไพศาลวิสาโล ข้อคิดรองสุดท้ายข้อคิดที่ 18 การขอโทษนั้นไม่ต้องสนใจว่าคนที่เราต้องขอโทษเป็นใครสูงกว่าหรือต่ำกว่าสนใจอย่างเดียวว่าเราทำผิดหรือเปล่าข้อคิดนี้โดยหนุ่มเมืองจันทร์ และข้อคิดสุดท้ายนะครับ จาก Notting Hill บอกว่าการพบกันเป็นความบังเอิญ การยิ้มให้กันนั้นเป็นความตั้งใจ และนี่ก็คือ 19 ข้อคิด กระทุ้งสติก่อนพักผ่อนแต่ถ้าคุณฟังเวลาอื่นก็อาจจะช่วยกระทุ้งสติ ก่อนเวลาทำงานหรือก่อนเวลาไปทำภารกิจต่างๆของคุณ สวัสดีครับ